สวัสดีครับทุกชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับไออิงนะฮะ
สวัสดีครับเอ็ดครับ
เอสล่ะ เอสล่ะ
อืมอ่า
วันนี้จะทำอะไรกันดี
เดี๋ยวจะทำต่อจากเมื่อวานเออ
เมื่อวานทำอะไรอ่ะ สร้างสะพานเหรอ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะ อ่า ขุดเหมืองกันนะครับ ขุดเหมืองเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สร้างสะพานให้เสร็จด้วย สะพานหน่อยเอาสวยๆ แล้วแต่สะพานสร้างแบบธรรมดาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยอันนั้นนะ
เปลี่ยน
คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะขุดเหมือง มาทุกคนมานี่มานี่มานี่ มา เรามาคราฟของแป๊บหนึ่งนะ คราฟของพร้อมที่จะลงไปเหมืองกันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องมีถ่านอย่างน้อย และที่ขุด เราต้องมีถ่านและที่ขุดด้วย เราถึงจะลงไป เราถึงจะลงไปได้ นี่ เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเราต้องมีท็อตไฟ ท็อต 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 เอ้า แล้วเราคราฟอันนั้นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> กดผิดจ้ะทุกคน มา คราฟสวิตช์มาทำไมก็ไม่รู้
ได้ทองมาหนึ่งแท่งด้วยแหละ
หาทอง โอเค เราเอาถ่าน ถ่าน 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 มาครับ เป็นท็อต เยอะๆเลย <laughs> เราแล้วเรามาแบ่งกัน อ่ะ เอาท็อตไว้ในที่เก็บกล่องและที่เก็บของเรียบร้อย เอาไปจำนวนหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ ที่ขุด เดี๋ยวโยนให้
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาไปหลายๆอัน
มีตั้งสองอันเนี่ย
เฮ้ย อย่างน้อยต้องมีสิบอัน
โอ้เยอะไป
ไป
ลงไปดิ
เริ่มขุดเลยต่อดีกว่า
นำไป
เราจะมาขุดเหมืองกันนะครับ ทุกคนตอนนี้ แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวปักท็อตให้
ดีมาก
อุ๊ยขอโทษ
เฮ้ย ตีทำไมเนี่ย
แต่ปักท็อตไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวนะ เราตัดไปตอนนี้เราขุดเจอถ้ำแล้วดีกว่า เจอถ้ำ เจอถ้ำแล้ว ซอมบี้ สู้มัน ตายเรียบร้อย ปักท็อตเลย ปักท็อต
ไปต่างคนต่างไป
<laughs> ก็ไปด้วยกันสิ
เอ้าคนละทางเอ้ย
อุ้ยเจอถ่านเต็มเลย
skeleton เอื้อเจ็บไปแล้วไป
มาตามด้วยกัน โอ้โห ถ้ำนี้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อู้เจ็บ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 นะเจ็บจะตาย
ถ้ำนี้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เออ เรายังไม่ได้เผาเหล็กกันเลยนี่หว่า เรายังไม่เผาเหล็กเลย เราเราจะเอาที่ขุดเหล็ก สมมติเราเจอเพชรหรืออะไรพวกนี้เราจะทำยังไงดี
เออ เอ้ยเดี๋ยว มันมาจากไหนเยอะแยะเลย
มันอาจจะเป็นสปาวมันก็ได้
เออ เออจะตาย ช่วยด้วย
อ่ะ บอกแล้ว เฮ้ย เราลงมาพื้นที่ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไรเหรอ
สเกเลตัน อุ้ย เยอะจริงๆเลยอ่ะ มันเยอะมาก
โชคดีขอขุด นี่นะ
แต่ว่า
ไม่ไม่ใช่สีฐาน
ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงหลายตัวมาก โอ้ยเจอทองเต็มเลย แต่ตอนนี้ขุดไม่ได้เรายังไม่มีที่ขุดเหล็ก
เออเออ ใช่ไม่ใช่นี่หว่าลืมลืมที่ขุดเหล็กใช่ไหม
อ่า
มีแต่ที่ขุดหิน ที่ขุดหิน
เราต้องขึ้นไปเผาถ่านเว้ย
กำลังขุดถ่านให้อยู่จ้า
แล้วเราจะขึ้นไปเผาถ่านนะ <laughs> เราต้องขึ้นไปเผาเหล็กเว้ย
ขึ้นไป มีเหล็กเหรอ
มีไง ขุดมันตั้งสิบสี่สิบก้อนเมื่อ part ที่แล้ว
โอเค เอามาเผื่อด้วยเดี๋ยวลงไปหาสำรวจให้
โอ้ เจออะไรครับเนี่ย อุ้ย skeleton โอ้โห หลบ หลบไปก็เท่านั้น หลบไปก็เท่านั้น สุดท้ายมันก็ยิงโดนอยู่ดี โอเค เรียบร้อย ตายเรียบร้อย ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน มีแค่ มีแค่ลาวาเว้ยตอนนี้
เจอเดือยแมงมุมด้วยแหละ
หยุดเลือกเดือนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เดือนเว้ย มันคือดวงตา
งั้นเรียกเดือยไปนั่นแหละเหมือน มันเหมือนกันอะ
มันเหมือนเดือนตรงไหนวะ
เดือยเดือยเดือย
มันเหมือนเดือนตรงไหน มันไม่เหมือนสักหน่อย
เอาลูกกระเดือกกันอะ
ทำไมต้องเลือกเลือกเดือก
ก็มันมา
มันไม่ใช่ ทางตันแล้วครับท่านผู้ชม แต่มันก็จะถ่านไป
ลงไปยังไงแล้วนั่น
อุ้ย เหมือนเป็นทางใหม่ แต่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านี่
อันนี้คืออะไรอะแร่อะไรอะสีน้ำเงิน
มาอยู่ด้วยกันนะ
แร่น้ำเงินคือแร่อะไรเหรอ
หืม
แร่น้ำเงิน
ลาปิส
ลาทำไมต้องเรียกว่าลาปิดอะ
อ่ะละมัน มันอ่านว่าลาพีสไง แต่เรียกว่าลาปิส
เดี๋ยวขุดถ่านไปให้ละกัน
อุ้ย
อยู่ใกล้ๆกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเพชร
เพชรน่ะ แต่เราไม่มีที่ขุด จำไว้ก่อนแล้วกันนะว่ามันอยู่ที่ไหน
ได้อยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เพราะว่า
แบบเดินมั่ว
เราจะคราฟที่ขุดที่สามารถได้แร่เพชรมาได้มากขึ้น สมมุติว่ามัน
ไอ้
สมมุติว่าเราใช้ที่ขุดธรรมดาใช่ไหม ในการขุดมันจะได้เพชรแค่หนึ่งอัน แต่ถ้าเรามีที่ขุด enchant แล้ว มันจะ enchant อันหนึ่งเราต้องหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี และเราก็จะสามารถขุดเพชรหนึ่งบล็อกจะได้แบบโอกาสได้ประมาณสูงสุดคือห้าเพชร
อ๋อ
ต่อหนึ่งอันเว้ย ไม่รู้นะว่าสูงสุดคือห้าเพชรจริงๆหรือเปล่า
ก็ต้องลองอะนะ
แต่ว่ามันอาจจะได้สี่ก็ได้ ได้สามก็ได้ ได้สองก็ได้ตรงนี้แล้วแต่โอกาส
ประเด็นคือเราอะอยู่ห่างหรืออยู่ใกล้หมู่บ้าน เอ บี ซี นั่นแหละเราต้องออกตามล่าหาหมู่บ้าน เอ บี ซี นะนะแร่สีแดงนี่คืออะไร
ใคร มันคือเลสโตน ไปไปทำทันละ แต่เราต้องจำไว้ด้วยว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
จำได้ทางแค่นี้ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ทางแค่นี้ทำไมจะจำไม่ได้สักพัก เออ เตงเขาอยู่ที่ไหน เขาไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน มานี่
นี่ทางขึ้นอยู่นี่
เอาทางนี้นี่มา แร่อยู่ทางนี้ เฮ้ย
จะขึ้นบนแล้ว
ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย แต่อย่างน้อยเราก็มีโชเวล
ไม่รู้ถูกทางหรือเปล่านะ
โอ้ไม่โดนอีก อืมอืม
รู้สึกเหมือนจะหลงแฮะ
ตีไม่โดนได้ไงวะ ตีโดนว่ะ เอ๊บ ทางนั้นข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างไม่มีอะไรเลย แล้วเรามาใหม่เนี่ย เสียเวลาจริงๆไอ้นี่เสียเวลามากๆ วันนี้ลมแรง โอเค เราจะอยู่เข้าในยุคเหล็กแล้วเว้ย
ขุดเยอะๆ
เราจะมาอยู่ในยุคเหล็กกันแล้วเว้ย
อ่าเราก็ต้องใช้ถ่านไปกันในการเผาของไง
รู้แต่หมายถึงว่าเราจะเข้าสู่ยุคเหล็กแล้ว
เด็กนี่สีสีไข่ปะ
ใช่ เหล็กสีไข่
ขุดมาแล้วอะ
ก็เอามาสิ เพราะเหล็กมันขุดได้ เอ่อ ด้วยหินอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอ้าแล้วลงไปในลาวาทำไมเรา
เอ้ย เดินผิด เดินผิด เอือ ไม่นะ ไม่ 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 จะตาย
ออกไปให้ห่าง
ตายดิ อุ้ย เกือบรอด รอดเฉยเลยครับทุกคน <laughs> โดนเฉยเลย อุ้ย ทองเยอะมาก แต่เราไม่เอาหรอก คือเราเราเราแทบไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ใช้ก็ใช้แบบเข้า เข้าไปนรกเงี้ยแล้วก็ถึงจะใช้เลย มันจะช่วยเราป้องกันจากไอ้หมู หมูแบบใหม่ เขาเรียกชื่ออะไรอะไรก็ไม่รู้
หมูป่า
ที่มันไม่ใช่ พิกแมนอะ แต่มันเป็น พวกที่มันเฝ้าอยู่ในอันนั้นเหมือนกัน แต่มันฉลาดกว่า บอกแค่นี้ มันจะโจมตีเราถ้าเราไม่ไม่ใส่ชุดทองไป เออ ฝั่งนู้นมีอะไรวะ อยากจะไปดู อุ๊ย
เสียงอะไรหลอนๆ
ดีนะ ดีนะ เสียงหลอนๆมันเป็นเสียงในถ้ำอยู่แล้วปกติ มีนานานแล้วด้วย
อ๋อเหรอ
อือฮึ
เอาสงสัยปิดไว้นาน จนลืมไปว่ามี <laughs>
เดี๋ยวนะ เจอ redstone เจอเหล็กเต็มไปหมดเลย
อันนี้ใครขุดลงไปอ่ะ เออผิด
อุ้ย เจอเพชรอีกแล้ว
อุ้ยเจอทองเต็มเลย
ตอนแรกเราก็แบบ อืม จะเจอเพชรอีกไหมเนี่ย เจออีกแล้วครับทุกคน เพชรที่เราเจอใหม่ คือสี่ก้อนเว้ย
สีก็
อุ้ย เจอถ้ำใหม่
ช็อกโกแลตจะหลงในถ้ำเดี๋ยวคอยดูนะครับคุณผู้ชม
ไม่หลงหรอกครับ
ได้จะรอดูเฮ้ยเกือบตกเฮ้ยทางนี้ทางอะไรอ่ะ
หืม ลงไปในลาวาเฮ้ย แต่มันทางเชื่อมกัน มันทางเชื่อมกัน
เดินมั่วๆแล้วนะคะเนี่ย
เดินมาเลย เดินมาเลย
อ๋อใช่แล้ว
โอเค เราเดินหาต่อดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงแม่มด
ไหน
ไม่รู้อ่ะ แต่ได้ยินเสียงข้างหน้าเราเลย
เอ๋
หน้าเราเลย มีลูกธนูไหมโอ้มีพอดีเลย ไม่เป็นไร ยาล่องหน ตายเรียบร้อย เราได้ยาล่องหน เอ้า ไม่นะ ยาล่องหนมันลงลาวาไปหมดแล้ว โอ้แย่จริง อุ้ย skeleton skeleton creeper โอ้โห skeleton ยิง creeper มา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปไม่ได้ติด
จะตาย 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 แล้วจะวางหินการทำมะเขือทำไมเนี่ย จะตายอยู่แล้ว โอ้โอ้โอ้ย
เดี๋ยวจะวางกันให้
บ้าบอ
โอเค
เกือบตายนะ
ได้
โอ้ เกือบตาย
<laughs> ก็ได้ตั้งใจ มันมีทางด้านบนด้วยแหละ
เนี่ยน้ำมันขังเกินไปอ่ะ วัดทำไมน้ำมันถึงขังอ่ะโอเค เอาน้ำออกเรียบร้อย แต่น้ำตรงนี้ก็ยังมีอยู่ โอเคเอาน้ำออกแล้ว เอาไงดี
ไปสิ สู้มัน
ไม่มีลูกธนูแล้วอ่ะมีปะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ดาบด้วยแหละ
จะตายแล้วดูเลือดด้วย
เดี๋ยวจัดการเองไป หลบไป
ไปเลย <laughs> สู้มันซะจะตายแล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอ้ยจะลงลาวาไม่นะ
อุ้ยจะตาย
ออกไปสิ จะมาทำไมเล่า
ตีมันตีมันลงลาวาซะ
โอ้ยมือถือช้า
จะตายอยู่แล้วแล้วเฮ้ย นั่นว่าแล้วตายคู่ เออเพราะใครวะ เอาตายเอาเอาตาย เอา เอาตายอีกรอบเอาเอาไม่ช่วยอีกเอาตาย
ช่วยยังไงเรา
เอาตาย
เอาของตรงไหนวะ
โอ้ในสุดก็รอด ไป ลงไปเอาของเดี๋ยวนี้
ของอยู่ตรงไหนอะ
บอกอยู่ว่าตัวเองไม่รอดหรอก
ต้องรอดเมื่อกี้เลือดมันเต็มไงเลยคิดว่าจะรอด
ก็ตัวเองกากขนาดนั้นตัวเองจะไม่รอดได้ไงวะ
อ่ะนำไปตรงไหน
เฮ้ยทางนี้เอามาแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ทางนี้ไปทางนู้น ไป
และดูทางซับซ้อนจริง
ไม่นะของ
ของน่าจะหายเกือบครึ่งแล้วแล้วมั้งเนี่ย
อืมแต่ขออย่างเดียวอย่าให้เหล็กหาย โอเคเหล็กไม่หาย อู้ อ่ะมาเดี๋ยวให้ของ
ค่อยๆอืม
เอาขวานมาทำอะไรเขื่ออะไรวะเนี่ย เอาไป ทอส ที่ขุด ดาบ อ่ะแค่นี้แหละมั้ง ฝากถ่านไว้ในตัวหน่อยเฮ้ยเอาถ่านมาอีกชุดหนึ่ง ถ่านมาให้ชุดหนึ่ง เอาถ่านมาให้ชุดหนึ่ง
อืม
ดีมาก โอเค เมื่อกี้โอ้โห เมื่อกี้ตายกันสองคนเอ้ย creeper โอ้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 
ขึ้นมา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 
อู้ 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 อู้
มาจากไหนอ่ะ
ตายเกือบตาย
เอ้ยข้างบนข้างบน
creeper ปุ้ม
โอ้น้ำก็เยอะไป อืม
<sighs> อีกแล้วท่านผู้ชม
หมดมุกเลย
ดูมันดิ ดู creeper ดิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปอุดรูน้ำสิครับ
รู้แล้วหาดู ยังบ่เห็น
ยังไงรูน้ำอ่ะ อุดเลย อุดสิ โอเคท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้เกือบไม่รอดอีกแล้ว
น้ำทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
มันเยอะมากๆเลย
มาจากไหนอ่ะ
น้ำมันก็เป็นน้ำในถ้ำไง
ก็รู้ว่าน้ำในถ้ำแต่
น้ำมันซึมมาไงฝนฝนมันตกแล้วมันก็ซึมซึมลงมา
มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น
เข้าใจเปล่า ขุดลงไปใต้ดินน้ำก็เยอะอย่างนี้แหละ แต่บางที่อะนะ อ้าว เชื่อมต่อนี่มาทางนี้ มันเชื่อมกันอะ
ไปบางที่อุดน้ำให้แล้วนะจ๊ะ
แยกทางกันเลย <laughs> ผิดทาง
อายุ
ทางนี้เป็นทางที่เรามาเจอเพชรนี่หว่า ไม่นะจะหิวอาหารตายแล้ว ไม่นะ เอื้อ
กินเนื้อตัวเอง
เอื้อ
ทางออกอยู่ตรงนี้ไอไฟ
เอื้อ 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 อย่าตี
ไม่ได้ตีเลย
ไม่หมายถึงว่าตัวเอง เออ ไม่นะจะตาย หาทางออกไม่เจอ ตายอยู่ในถ้ำนี่แหละ
ทางออกไปอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ทางนู้น วันนี้ทางขึ้นไปแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
เหรอ
น้ำอยู่หน้าบันไดอ่ะ
นี่ไง มันตีทีเดียวเขาตายแล้วเนี่ย เอื้อ เอื้อ ไม่ หัวใจหลอดสุดท้ายลาก่อน
มาเร็ว
ไป อย่ามาตีกันนะ ไป ไม่นะ หิวมาก
เอง
หิวสุดๆทุกคน ตายแล้ว ไม่นะ
ไปสิ
ไม่นะ ไม่นะ
ขึ้นช้าจังเลย
<laughs> จะตายแล้วอ่ะ อาหารอยู่ไหน เออ เนื้อซอมบี้ประทังชีวิต เอ้ย เดี๋ยว อาหารเรา เราก็มีอาหารติดตัวอยู่แล้วนี่หว่า
อ้าวไหนบอกอาหารหมดแล้ว
<laughs>
อะไร
อะไรครับเนี่ย
โอ้ เลิกคุย
เพิ่งมาเจอไง
ไม่ได้ดูมากกว่า
<laughs> เออ เหล็กอะ เหล็กเอาไปไว้ในกล่องเหล็กครับ ตอนนี้ <coughs> เราจะเอา แร่ทุกอย่างเลยครับ มาเผาเลยทีเดียว เอ่อ ที่เผาแร่เราจะอยู่ประมาณ ประมาณตรงนี้ อืม
เดี๋ยวไปหาเนื้อก่อน
อ่า เราเปิดกล่องไม่ได้ด้วย <laughs> ลืมไป ว่าเราห้ามวางอะไรไว้บน นี่เผาแร่เรียบร้อยเว้ย ว้าว เราได้เหล็กมาทั้งหมด หกสิบสี่
<laughs>
กับอีกสาม จริงๆมันได้เยอะกว่านี้ครับ <laughs> เราเอาไปเผาและสร้างก้อนเหล็กกันแล้วเว้ย เรามีเหล็กใช้กันแล้ว เย้ ดีใจไหม
เฉยๆ
<laughs> เรามาครับอุปกรณ์เหล็กกันดีกว่า เหล็กเราก็ควรที่จะเอามาทำเป็นที่ขุดสักสี่อัน
มานี่หน่อย
เก็บไว้สักสี่อัน อย่าใช้แล้วกันนะสี่อันเนี้ย
มานี่หน่อย
ใช้เฉพาะลงเหมืองเท่านั้น ไปเลย มีอะไรหรือ
มานี่
เอา ไหน
เร็ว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 ข้างบนนี้
ทำไมเนี่ย
น้อง
<laughs> มาเนี่ยนะ
เอาน้องกลับบ้านอย่าไปสิ อ้าวบอกให้เอาน้องกลับบ้าน
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สองเนาะ อี พี สองนี้มันจะไม่มีอะไรเลยนะ ใช่ไหม
ใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะรีบไปไหน
โยโย่
จะรีบไปไหน
โอ้ยตกอีกแล้ว